เกิดจากความจัดเจนของคนท้องถิ่นทั่วแคว้นแดนไทย เกิดจากความหลากหลายในภูมิปัญญาวัฒนธรรม
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับน้องซาน่ากองสวัสดิการสังคมเทศบาลเมืองคลองแหกันเลยแล้วนะคะ วันนี้น้องซาน่าก็อยู่ที่คุ้งน้ำข้อว่างค่ะ ชุมชนหนองนายขุ้ยออก วันนี้นะคะก็จะพาทุกท่านนะคะ มาดู ผลิตภัณฑ์ชุมชนนะคะ นั่นก็คือลูกประคบสมุนไพรค่ะ แล้วก็น้องจะพาทุกท่านมาดูวิธีการดูแลสุขภาพของคนในชุมชนหนองนายขุ้ยออกด้วยค่ะงั้นเราไปเจอกับประธานชุมชนกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมธราวุฒิเพชรรัตน์ประธานชุมชนหนองนายขุ้ยออก และคณะกรรมการชุมชนทุกท่าน จะมาแนะนำเสนอเรื่องผลิตภัณฑ์ลูกประคบของชุมชนหนองนายขุ้ยออกครับ
ค่ะพี่ม่อนอ่าที่มาของการทำลูกประคบด้วยสมุนไพรเนี่ยค่ะ มันมาจากไหนอะคะ
ค่ะ ที่มาของการทำสมุนไพรลูกประคบก็เกิดมาจากการศึกษาดูงานของคณะกรรมการชุมชน โดยการสนับสนุนจากทางเทศบาลเมืองคลองแห แล้วทางคณะกรรมการชุมชนน่านำมาปรับปรุงประยุกต์ใช้เพื่อให้ได้เกิดผลสำเร็จผลแก่ชุมชน ให้เหมาะสมกับปัญหาที่เกิดภายในชุมชน เพื่อว่า ได้นำมา ให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับคนในชุมชน
ค่ะพี่ม่อนแล้วก็วัตถุดิบนะคะที่ใช้ในการทำลูกประคบสมุนไพรเนี่ยค่ะพี่มีประกอบด้วยอะไรบ้างอะคะ
อ่าส่วนมากวัตถุดิบที่เรานำมาทำลูกประคบของชุมชนก็คือวัตถุดิบที่เราหาได้ในครัวแล้วก็หาได้ภายในชุมชน อ่าวัตถุดิบส่วนมากอาทิเช่นพวก อ่าตะไคร้ ไคร้บ้านเราเนี่ยค่ะไคร้เนี่ยส่วนมากอ่ะอ่ามันจะช่วยเรื่องการขยายของเส้นหลอดเลือดนะคะตรงนี้ในการทำสมุนไพรลูกประคบแล้วก็พวกไคร้พวกไคร้นี่ก็คือช่วยบรรเทา ด้านอาการ อักเสบของกล้ามเนื้อนะคะแล้วก็เกลือแกงเกลือแกงที่เรามีอยู่ในครัวเรือนเราเนี่ยค่ะเนาะคือที่ใช้ในครัวเรือนเนี่ยค่ะเราสามารถมาเป็นตัวช่วยที่ เพิ่มความดึงดูดซึมซับความร้อนตรงเนี้ยเพื่อว่าช่วยใน เสริมประสิทธิภาพของลูกสมุนไพรลูกประคบของเราเนี่ยให้ใช้ประโยชน์ได้ดีขึ้นนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คืออ่าพวกการบูนพิมเสนตรงนี้อ่าส่วนมากมันก็มีอยู่ในทุกครัวเรือนอยู่แล้วนะคะตรงนี้ก็คือตัวที่ช่วยในการ
ค่ะ
เอ่อเติมกลิ่น
ค่ะ
ขยายหลอดเลือดของหัวใจนะคะตรงนี้เป็นต้นนะคะค่ะ
ถือเป็นการอ่าแก้ไขปัญหาได้ทุกจุดเหมือนกันเหมือนที่พี่ม่อนเคยบอกว่าคนในชุมชนนะคะจะประกอบอาชีพการทำเกษตรกร
อ่าใช่ค่ะ
ซึ่งมีอาการเจ็บปวดเมื่อยตัวอยู่แล้วซึ่งเป็นการอ่าการริเริ่มการทำลูกประคบเนี่ยค่ะถือเป็นการแก้ไขปัญหาได้ตรงจุดของชุมชนเลยค่ะ ค่ะพี่ม่อนแล้วก็ประโยชน์ของการใช้ลูกประคบด้วยสมุนไพรเนี่ยค่ะ ก็คือมันมีประโยชน์อย่างไรบ้างอะคะ
อ่าเรามาดูประโยชน์ของลูกประคบตัวนี้นะคะลูกประคบตัวนี้อ่าเราเราเราคิดว่าลูกประคบลูกเล็กๆอาจจะไม่มีไม่เกิดประโยชน์อะไรสมุนไพรเล็กๆน้อยๆที่อยู่ในชุมชนอยู่ในครัวเรือนของเราไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรแต่ว่าในเมื่อเรานำมาประยุกต์ ใช่ให้เกิดประโยชน์มันก็เกิดประโยชน์สำหรับคนในชุมชนด้านสุขภาพของคนในชุมชนของเราตรงนี้นะคะเช่นอาทิเช่นอ่าช่วยลดการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อเป็นต้นอยู่แล้วนะคะตรงนี้เหมือนกับว่าเออเวลาเราไปกรีดยางเนี่ยเราใช้เอ่อกล้ามเนื้อส่วนไหล่ส่วนขมับอ่าต้นข้อตรงนี้เป็นหลักนะคะตรงนี้ก็เราสามารถนำมาประคบตรงนี้ได้นะคะถึงกับอีกอย่างหนึ่งช่วยในการอ่าบรรเทาในการเคล็ดขัดยอกในด้านการออกกีฬาหรือว่าการ การเล่นกีฬาในการออกกำลังกายหรือว่าการทำงานหนักของประชาชนหรือว่าเออ เด็กๆน้องๆหนูๆตรงนี้คือเป็นสมุนไพรในชุมชนมันไม่มีผลอันตรายอะไรนะคะแต่ว่าก่อนที่เราจะนำมาใช้ตรงนี้คือเรา นำไปนึ่งเสร็จแล้วเราก็ มาประคบใต้ท้องแขนก่อนเพื่อเพื่อตรวจสอบความร้อนว่าสามารถใช้บริเวณผิวหนัง ตรงอื่นได้เหมาะสมหรือไม่นะคะตรงนี้คือข้อควรระวังนิดนึงค่ะ ส่วนประโยชน์มากกว่าโทษแน่นอนค่ะ
ค่ะแล้วเดียวก่อนการเปิดคลิปอะค่ะเหมือนน้องเห็นมีชาวบ้านนะคะเขาเต้นเหมือนชายพาเข้ามาในการออกกำลังกายอะค่ะ อันนี้ไม่แน่ใจว่ามีที่มามาจากไหนอะคะ
อ่าตรงนี้นะคะเราก็ ใช้ อ่าการการการที่ประชาชนในชุมชนเนี่ยเขาประสบปัญหาด้านสุขภาพตรงเนี้ยในเมื่อว่าเขาใช้ลูกประคบเป็นแล้ว การควบคู่การใช้ควบคู่ก็คือการยืดเหยียดของผู้สูงอายุและก็ผู้ที่ประสบปัญหาด้านสุขภาพของคนในชุมชนเนี่ยค่ะเรามาประยุกต์ใช้รวมกันเพื่อว่าจะให้เกิดผลสำเร็จและก็ให้มีผลที่ ได้รับดีขึ้นขึ้นขึ้นไปให้เร็วขึ้นนะคะ
ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีนะคะเพราะเมื่อกี้คนที่มาเต้นนะคะก็หลายคนนะน้องเห็นเป็น
ใช่ค่ะคือบางคนน่ะบางคนที่เห็นเมื่อกี้เขาคือคนที่เขาประสบปัญหาด้านสุขภาพของร่างกายเขาเป็นผู้ป่วยติดเตียงระยะหนึ่งนะคะตอนนี้เขามาขยับเขยื้อนอ่าเริ่มต้นจากการใช้ลูกประคบและตอนนี้ก็คืออ่าทางคณะกรรมการชุมชนทางประชาชนชาวบ้านเองก็คือรวมด้วยช่วยกันประคับประคองเคสเนี่ยค่ะ
เกือบยี่สิบคน ค่ะ
มาช่วยในการขยับเขยื้อนร่างกายโดยการออกกำลังกายยืดเหยียดเมื่อกี้ค่ะอย่างอย่างอย่างที่น้องซาน่าเห็นในเคสเมื่อกี้นะคะค่ะ
ค่ะน้องได้เขาว่าพี่โชคแล้วก็พี่โชคลาภอะค่ะได้ใช้ลูกประคบ สมุนไพรแล้วอยากทราบอยากถามว่ารู้สึกยังไงอะคะ
ครับ การได้จ่ายตัวนี้ไปความรู้สึก มันก็คือมันได้รับซึมซับอ่าสมุนไพรคลายกล้ามเนื้อ ช่วยระบบทางเดินหายใจระบบเส้นเลือด การเคล็ดเมื่อยปวดเมื่อยรู้สึกว่ามันจะผ่อนคลายลงไปถือว่าไม่มากการน้อยได้ระยะหนึ่ง คือมันก็ต้อง ออกกำลังกายช่วยด้วยไม่ใช่ว่าประกอบเสร็จแล้วมันหายเลยมันไม่ใช่ครับมันไม่ใช่ยารักษาโรคครับมันเป็นยาบรรเทาครับเพื่อจะ ให้มันดีขึ้นแล้วก็ได้ ร่างกายจะได้กระปรี้กระเปร่าขึ้นมาแต่มันต้องออกกำลังกายควบคู่ด้วยกันครับมันถึงจะประสบความสำเร็จได้มากกว่านี้ครับ
แล้วพี่โชคลาภนะคะรู้สึกยังไงบ้างคะหลังจากเด็กอ่าชายลูกประคบอะค่ะ
อ๋อผีนี่ผู้สูงอายุนะคะแต่ถึงพอดีเพียนผู้สูงอายุทุกมันมีปวดไหล่กับปวดต้นคออะค่ะ แล้วก็เพียนจัดการทำลูกประคบ อ่าให้กับประชาชนในหมู่บ้านเนี่ยค่ะแล้วก็พี่ก็จัดการ ทำเองด้วย ประคบเองด้วย แต่ถึงงานมันดีขึ้นค่ะไล่ตอนแบกกัน มันอ่า ควายไปล้างไม่ได้เลยอะค่ะ แต่พอว่าประคบไปประคบไปแล้วมันก็ดีขึ้น ข้อกาเตเด็กเอวไม่ค่อยได้เนี่ยทำแบบนี้ไม่ได้เลยเดี๋ยวนี้ออกกำลังกายเองได้เลยค่ะเนี่ย
ครับสำหรับผู้ป่วยติดเตียงเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตสามารถติดต่อที่ชุมชนหนองนายขุ้ยออกได้นะครับ
ค่ะวันนี้ก็ได้เรียนรู้ถึงประโยชน์ของการใช้ลูกประคบสมุนไพรกันแล้วนะคะก็คือช่วยในการผ่อนคลายลดปวดเมื่อยตามร่างกายได้เป็นอย่างดีนะคะก็คือถ้าชุมชนใดสนใจหรือว่าท่านใดสนใจในการจะมาลองการประกอบด้วยลูกสมุนไพรนะคะก็สามารถติดต่อได้ที่ชุมชนหนองนายขุ้ยออกกันนะคะหรือว่ากรรมการชุมชนหนองนายขุ้ยออกได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะน้องซาน่าและก็กรรมการชุมชนหนองนายขุ้ยออกนะคะขอขอปิดรายการไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ เรื่องเด่นชุมชนคนคลองแหเย้